สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ จากที่โอห่างหายไปนานนะครับ กับการรีวิวตัวแคปนะครับ วันนี้นะครับโอก็เอา Z Edition สวยๆ มารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปี 2025 นะครับ เกรด 2.4 มิดเกียร์ออโต้รุ่นแคปนะครับ ตัวเตี้ยหน้าหล่อตัว Z Edition นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ เกรด Mid นะครับราคาอยู่ที่ 790,000 บาทนะครับกระจังหน้าของเขานะครับจะเปลี่ยนจากโครเมียมนะครับเป็นสีดำนะครับตัวเกรด Mid เนี่ยจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วก็มี Daytime Running Light นะครับถัดลงมาหน่อยนะครับมีไฟตัดหมอกพร้อมตัวครอบไฟตัดหมอกสีดำเงานะครับล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ21565 R16 นะครับจะเป็นยางขอบ 16 นะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับตัวนี้ตัว Mid ใช่ไหมครับโลโก้ของเขาทั้งหมดจะเป็นสีดำนะครับไม่ว่าคำว่า Hilux แล้วก็รีโวนะครับที่จะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวโอพาไปดูนะครับมือจับของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเกรด Mid นะครับไฟของเขาก็จะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็โลโก้อย่างที่โอบอกนะครับทุกอย่างจะเป็นสีดำนะครับจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มือจับสีดำนะครับไม่มีกันชนท้ายนะครับเพราะว่าเป็นตัวเตี้ยนะครับแต่ลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแคปเปิดได้นะครับ ความกว้างของห้องโดยสารเนี่ยข้างหลังเนี่ยกว้างมากเลยนะครับข้างหลังห้องโดยสารด้านหลังแคปนะครับจะมีช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับฝั่งนี้จะเป็นแม่แรงนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นพวกเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ เบาะแคปนะครับเราจะแถมให้ลูกค้านะครับในวันรับรถนะครับ มาดูที่แผงประตูนะครับตัวนี้นะครับเป็นเกรด Mid นะครับจะเป็นลาย piano black นะครับตัดด้วยขอบเงินนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับมาดูที่คอนโซลเลยดีกว่าครับ พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับสำหรับเกรด Mid นะครับเกรด Entry ก็เป็น multifunction นะครับแต่ว่าไม่มีปุ่มควบคุมฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไม่มีปุ่มรับโทรศัพท์นะครับหน้าจอแบบ touch screen แล้วนะครับแล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกรด Entry หรือเกรด Mid นะครับถัดลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับเขาก็จะมีตัดขอบสีเงินเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาก็คือปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับปุ่ม Eco Mode เนี่ยสำหรับใช้ในการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนะครับส่วน Power Mode เนี่ยใช้ในการขับขี่แบบต้องการความเร้าใจอัตราเร่งแซงต่างๆนะครับตรงพนักเท้าแขนนะครับมีช่องใส่ของนะครับแล้วก็เป็นเบาะผ้าทั้งหมดนะครับลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับถ้าอยากเปลี่ยนนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับมีที่เก็บแว่นนะครับแล้วก็ไฟเปิดปิด ตามนี้ครับ รุ่นตัว 2.4 มิตรเกียร์ออโต้รุ่นนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่แล้วก็ผ่อนเท่าไหร่ตามมาดูเลยครับ ทีนี้เนี่ยลูกค้าคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าโปรโมชั่นเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้นะครับถ้าใครอยากจะได้รถสักคันหนึ่งนะครับโอมีโปรโมชั่นให้ 3 ต่อเลยนะครับต่อที่1นะครับลูกค้าใช้เงินดาวน์แค่ 45,000 บาทนะครับต่อที่2นะครับลูกค้าจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับก็คือดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 4 บาทกว่าๆนะครับผ่อนไปสูงสุด 84 เดือนได้เลยนะครับและรุ่นนี้นะครับยังผ่อนถูกมากเลยนะครับอยู่ที่ 11,000 กว่าบาทเองนะครับและถ้าใครนะครับอยากได้เกรด Entry นะครับเกียร์ออโต้นะครับก็สามารถใช้แคมเปญนี้ได้นะครับใช้เงินดาวน์แค่ 39,000 บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษเหมือนเดิมนะครับ4 บาทกว่าๆนะครับผ่อนระยะยาว 84 เดือนไปเลยนะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ตกเดือนละ 10,000 กว่าบาทนะครับไม่แพงเลยใช่ไหมครับถ้าใครนะครับสนใจนะครับอยากจะออกรถป้ายแดงสักคันนะครับแล้วก็ได้แคมเปญ3 ต่อแบบนี้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับถ้าใครไม่อยากใช้เกียร์ออโต้เนี่ยอยากใช้เกียร์กระปุกนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเพราะว่าใช้แคมเปญได้เหมือนกันนะครับยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ รอชมของดีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ